ใครที่เพิ่งจะเปิดเพจใหม่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ตั้งค่ากล่องข้อความเนี่ยดูคลิปนี้ให้จบก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปยิงโฆษณานะไม่อย่างนั้นเนี่ยเพจของคุณจะกลายเป็นเพจกากๆเพจดาดๆไปเลยนะครับ อย่างแรกเข้ามาที่การตั้งค่านะครับแล้วก็ไปที่การรับส่งข้อความนะแล้วเราก็ดูก่อนนะครับว่าข้อความแสดงคำทักทายของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะเดิมทีมันอาจจะอยู่ที่การปิดอยู่เมื่อลูกค้าเข้ามาที่เพจเรานะครับมันก็จะไม่มีข้อความเด้งทักทายอะไรเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเราต้องการข้อความให้เรากดเปิดนะครับหลังจากนั้นเราก็กดเปลี่ยนนะมันจะมีข้อความเดิมๆของเขาอยู่นะครับมันจะมีข้อความเดิมๆของเขาอยู่เราสามารถที่จะเปลี่ยนข้อความตรงนี้ได้นะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นข้อความที่ว่าฉันจะทำการซื้อได้หรือไม่นะครับคุณมีหน้าร้านหรือไม่ขอทราบราคาได้หรือไม่มันจะเป็นข้อความแบบตลกตลกแบบบอทหน่อยนะครับดังนั้นเนี่ยลูกค้ามาอ่านข้อความนี้ก็จะงงๆนะดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับเราก็มีการตั้งค่าตรงนี้นะสมมติว่าผมลบทิ้งหมดเลยนะครับผมลบทิ้งหมดเลยแล้วก็มาตั้งค่าใหม่สวัสดีนะครับสวัสดีเราสามารถใส่ชื่อลูกค้าได้โดยการกดปุ่มบวกตรงนี้นะพอกดปุ่มบวกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าชื่อจริงของผู้รับหรือว่านามสกุลของผู้รับหรือชื่อและนามสกุลในความเป็นจริงคือตั้งแค่ชื่อก็พอนะสวัสดีอ่าไอเรื่องของพวกนี้คือชื่อนะสวัสดีนะครับ มีอะไรให้แม่ค้าช่วยอ่าบอกได้นะคะ พร้อมเสมอนะเป็นข้อความทักทายแบบเป็นกันเองนะครับนอกจากนี้นะฮะเรายังสามารถที่จะใส่เบอร์โทรศัพท์ได้ด้วยนะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ได้ด้วยในกรณีที่บอกว่าเราไม่ว่างนะแต่ถ้ารีบให้โทรมาที่เบอร์นี้นะคะนี่นะฮะเบอร์ตัวนี้เป็นเบอร์ที่เราตั้งเอาไว้เป็นเบอร์โทรของเพจนะครับเป็นเบอร์โทรของเพจเมื่อลูกค้าพิมพ์อะไรสักอย่างเข้ามานะครับระบบก็จะตอบกลับด้วยข้อความตรงนี้เลยก็คือสวัสดีชื่อคุณลูกค้ามีอะไรให้แม่ค้าช่วยบอกได้นะคะพร้อมเสมอแต่ถ้ารีบโทรมาที่เบอร์นี้ได้ถ้าเกิดว่าลูกค้าเปิดจากโทรศัพท์มือถือเขาสามารถจิ้มเบอร์โทรและโทรหาเราได้เลยนะครับในส่วนนี้ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆข้อความตัวนี้อยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรแก้ได้ตลอดเวลาที่เราต้องการแต่แนะนำนะ ถ้าสร้างเพจใหม่แก้ตรงนี้ก่อนไม่อย่างนั้นนะข้อความมันก็จะเป็นข้อความตลกตลกนะครับ อ่ะมีแค่นี้เองเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เองสวัสดีครับ